องคุลี
กาลทารี
การนี้กาลทารี หนึ่งองคุลี พอหนึ่งองคุลีเราจะกดในแนวดิ่งลักษณะนี้เราจะไม่กดในนิ้วขวาไป ถ้าเรากลัวเล็บจิกเขาเราก็หาผ้ามาลอง สักนิดหนึ่ง เดี๋ยวผ้ารองก่อนนะมันจะไม่เจ็บ นี่จุดเดิมนะ
ฉันก็เดินมา อืม
เรากดตรงๆลงไป พอเขาหายใจ เข้าแล้วก็ผ่อนนิ้วเหมือนกับที่เรากดซูมานาเลยแหละ พอเขาหายใจออก แล้วก็ตรงไปนิดนึงหายใจเข้าผ่อนนิ้วนิดนึงแต่ผ่อนไม่ใช่ผ่อนจนยกนิ้วนะผ่อนแต่ว่าที่กดแน่นๆอยู่กดชิดๆอยู่ เดี๋ยวเราก็เพิ่มตาม ผนังหน้าท้องเฉยๆ กดสักพักหนึ่ง กดสักสามรอบ จนรู้สึกว่ามันตุบละ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเราจะส่งพลังขึ้นมาทางส่วนบนเอามือข้างนี้กดนะมันจะส่งพลังได้ดีกว่า เราต้องฝึกให้มือทั้งสองข้างมีพลังให้เท่ากันนะ เนี่ยเขาเริ่มตึบละตึบแรงเห็นไหมเห็น การตึบของเขาเลย สังเกตได้เลยว่ามันกระเพื่อม มันเริ่ม กระโดดได้ละ
อันนี้มันจะลงไปไหนไหมคะขา กดจุดนี้
อันนี้ จุดนี้เราแค่กดให้ไอ้ตรงที่ท้องเขาเนี่ย ที่ลมที่อั้นอั้นอยู่เนี่ยมันคลายก่อน มันจะลงไปเทียชั้นไงชั้นหนังชั้นไขมันใช่ไหมชั้นกล้ามเนื้อ
อืม
แล้วก็ลงไปอีก มันก็จะเป็นชั้นของอ่าลำไส้เล็ก แล้วก็เราก็จะ ส่งพลังลงไปจนถึงเส้นเลือด ที่มันจะแยกออกมาที่ขาสองข้างเพราะตรงนี้มันเป็นหัวตัววายใช่ไหมมันจะเป็นวายอย่างนี้ อ่ะพอเรากดได้ที่ละ มันตึ๊บตึ๊บเต้นได้ดีขึ้นละทีนี้เราก็เบี่ยงปลายนิ้วนิดนึง ให้เฉียงให้รู้สึกว่าเออพลังมันเฉียงมาตรงหัวนมเขานะ ให้มันวิ่งมาตรงนี้ตรงหัวนมเขา มันก็จะเฉียงนี้ มาไหม มาตรงใต้ราวนมนี้ไหม
มา
อ่ามันจะมาตรงใต้ราวนม มันจะวิ่งของมันตามทฤษฎีมันแหละมันว่ามันจะมาตรงใต้ราวนมละ อ่ะพอมันวิ่งมาข้างนี้เสร็จเราทีละข้างนะ พอข้างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงใต้ราวนมตรงเนี้ย เมื่อวานเรากดจุดสุมานามันอยู่ชิด ชิดไอ sternum ใช่ไหม
ซี่โครง
ถ้ากดจุดนี้มันก็จะเป็น จันทภูสังรุชัง มันจะห่างมาอยู่ตรงนี้ ตรงกลางนะแต่ว่ากาลทารีมันจะห่างมา ห่างมาอยู่ในระดับเดียวกับนมหัวนมเลย พอเราหาจุดได้ละเราก็กดใช้ปลายนิ้วเล็กๆกดนะกดกดในร่องร่องซี่โครงกดนะอย่าให้ถูกซี่โครงนะ อ่ะกดลงไปกดลงไปแล้วเราก็ส่งพลังมาตรงหัวไหล่เขาเขาก็จะรู้สึกมันมาถึงตรงหัวไหล่เขาตรงนี้ตรงจุดนี้จุดถัดไปตรงนี้
อันนี้รอดไปแผ่นหลังครับตรงนั้นไม่ไม่มาครับ
อ่า ไม่มาใช่ไหมมันเป็นหลังสะบักหลังเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเป็นสะบักเยอะมันจะไปตรงที่เป็นก่อนมันจะวิ่งมามันจะส่งพลังวิ่งมาถึงตรงนี้พอมันส่งพลังวิ่งมาปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยเราจะไม่ไม่กดแรงๆเราจะใช้วิธีคลายคลายแบบนี้นะเอาหลายๆนิ้วนะเอาทั้งสามนิ้วเจาะไปดึงมาให้มันคลายเฉย
แต่ตรงที่มันบุ๋มบุ๋มใช่ไหม
อ่าตรงนี้มันนิ่มตรงนี้มันนิ่มซี่โครงมันมาอยู่แค่นี้เองตรงกระดูกซี่โครงมาอยู่แค่นี้แต่ตรงนี้มันเป็นเส้นประสาทเส้นเลือดที่มันร้อยจากคอลงมาร้อยจากคอลงมามามาตรงนี้มันจะผ่านตรงนี้พอดีเลยแล้วตรงนี้นิ่มๆอ่ะถ้าเรากดแรงไปมันก็จะไปกดถึงเส้นเส้นเส้นประสาทนะมันก็จะมีอาการชานิ้วนิ้วแรงไม่มีแรงอ่อนแรงแล้วก็กดคลายตรงนี้กดคลายตรงนี้คลายสักสองสามครั้งเสร็จก็พอตรงนี้ก็พอถ้าเขายังแข็งอยู่ตรงนี้ยังแข็งพอเรากดอย่างเงี้ยมันยังไม่นิ่มอยู่มันยังแข็งโป๊กอยู่เราก็กดตรงนี้เพิ่มอีกสักสองรอบรอบสองรอบก็ได้กดตรงใต้ราวนมนะกดเบาๆตรงนี้มันก็จะค่อยๆคลายตัวนิ่มลงเองโดยที่เราไม่ต้องไปเค้นโอเคอันนี้ขึ้นด้านบนนะสองข้างเหมือนกันซ้ายกับขวาเหมือนกันแล้วทีนี้เราจะลงขาลงขาลงขานี่เราจะเริ่มจากท้องเหมือนกันจากท้องตรงนี้จุดนี้จุดเดิมนะจุดเดิมที่เรากดเมื่อกี้นี้เราเอาขาข้างนี้ก่อนนะซีกนี้ก่อนเรากดลงไปเหมือนเดิมแต่ว่าเราไม่ต้องกดหลายรอบเหมือนเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้มันเริ่มแรกมันต้องคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมมันจะหลายรอบอันนี้เรากดครั้งเดียวมันก็เต้นละทีนี้เราก็ส่งพลังเอานิ้วมือข้างนี้นะนิ้วมือที่อยู่ข้างศีรษะเขาเนี่ยเฉียงเฉียงมือนิดนึงเฉียงแล้วก็ดันมาดันมาที่ขาดันมาที่ขาหนีบที่ต้นขานี่ดันเฉียงเฉียงมา มันก็จะวิ่งลงมาตรงต้นขาตรงขาหนีบนี้ วิ่งลงมาตรง เอ่อหน้าขา
รู้สึกอุ่นๆที่ฝ่าเท้าครับ
อ่าอยู่ที่ฝ่าเท้ามันลงไปเร็วมากเลยเพราะว่าจุด จุดเอ่อสุดท้ายของมันก็คืออยู่ที่นิ้วโป้งกับฝ่าเท้านั่นแหละมันจะลงไป ใจกลางฝ่าเท้า อ่ะพอจุดนี้มาถึงจุดนี้จุดถัดมา จุดถัดมานี้ แล้วก็คลำหากระดูกตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะมีกระดูกอยู่อันนึงเขาเรียกหัวตะค่า ให้ลงมาประมาณสองหรือสามนิ้วทาบมันก็จะอยู่ตรงนี้พอดี จุดนี้นะ แล้วก็วิธีเช็คก็เช็คก่อนว่าตรงนี้เขา มีกล้ามเนื้อที่แข็งเกร็ง พอเรากดจุดนี้ปุ๊บสักสองสามรอบกล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งตรงหน้าขาเขามันก็จะคลายไป กดเสร็จแล้วก็ เบี่ยงมือนิดนึงมันก็จะส่งพลังลงมา อันนี้ใช้นิ้วเดียวนะนิ้วกลางนะ กดเบาๆ มันก็จะลงมามันจะเต้นลง เนี่ยมันจะค่อยๆนิ่มลงอีกรอบหนึ่งนะ กดลงไป มันก็จะลงมานี่ อ่ะอีกจุดถัดมาเราก็ห่างจาก กระดูกสะบ้าขึ้นมาสี่นิ้วทาบจุดนี้นะ กึ่งกลางเหมือนกันถ้าขาเขาแบะออกมาอย่างนี้เราก็ต้องผลักขาเขาให้ตั้งขึ้นนะ ถ้าแบะออกมาอย่างนี้มันก็จะกดไม่ตรงเท่าไหร่ ให้ตั้งขึ้นก่อนให้ตั้งขึ้นมา แล้วก็ส่งพลังให้ลงมาตรงข้อเท้า
รู้สึกชาๆตรงน่องครับ
อืม พอปล่อยแล้วหายชาอยู่ไหม อ่ะอีกถัดจุดถัดมาห่างจาก ใต้ลูกสะบ้าลงมาประมาณสี่นิ้วทาบมันก็อยู่ตรงนี้ อยู่ชิดกระดูกสันหน้าแข้งนะ อันนี้กระดูกกระดูกสันหน้าแข้ง มือเราวางบนกระดูกวางบนกระดูกเป๊ะ เอียงปลายนิ้วเล็กๆให้จมูก เล็บของเราลงมาเฉยๆก็พอ เอียงเล็กเอียงนิดนึงนะ แล้วก็กดกดเบาๆไม่ต้องแรง ลงไปประมาณไม่ถึงครึ่งเซนอะ แล้วก็ดันดันให้ลงข้อเท้า มันก็จะวิ่งลงมาบางคนจะร้อนในข้อเท้าเลย
ร้อนหลังเท้าครับ
ร้อนหลังเท้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามันจะลงมา อ่ะจุดถัดมา เป็นกึ่งกลางระหว่าง ใต้ลูกสะบ้ากับข้อเท้าเป็นกึ่งกลางเลยนะจุดนี้ กดให้นิ้วแตะบนกระดูกแล้วก็เอียงปลายนิ้วลงมาแค่นี้ก็พอแล้วก็ดันดันนิดนึงให้ลงมาข้อเท้านิดนึงมันก็จะลงอีก มันจะลงชัดขึ้นมันจะลงเยอะขึ้น อ่ะอีกจุดหนึ่งเราวัดห่างจาก ข้อเท้าขึ้นมาสี่นิ้วทาบ จุดนี้นะ ข้อเท้านี้ถ้าเราหาหลุมมันไม่เจอแล้วก็กระดกปลายเท้าก็นิดนึง กระดกปลายเท้าเสร็จ เอานิ้วมือ เนี่ยเจาะลงไปนะเจาะดิ่งนะในแนวดิ่งนะ ให้เข้าไปถ้าตรงกล้ามเนื้อตรงนี้เอ็นตรงนี้มันแข็งเราผลักมันออกก่อน ดันมันออกนิดนึงก่อนแล้วก็เจาะลงไป เจาะลงไปลึกๆนะ
พอกดตรงนั้นรู้สึกปวดปวดขึ้นมาที่ หัวเข่าครับตรงลูกสะบ้า
อืม อืม มันจะย้อนขึ้นมามันจะวิ่งตามแนวเส้นของมันนั่นแหละ แต่ยังไม่เข้าข้อเท้าใช่ไหม ยังไม่รู้สึกร้อนข้อเท้า เอาอีกรอบหนึ่งนะมันนี่ยังไม่ลงไม่ลึกพอ ข้อเท้าแน่นมาก
ร้อนไหมร้อน
ลงยังลงข้อเท้ายัง
ที่ฝ่าเท้าครับ
อ่าที่ฝ่าเท้า
ร้อนที่ฝ่าเท้า
อืม เต้นตุ๊บๆอยู่ที่ฝ่าเท้าใจกลางฝ่าเท้า จุดเนี้ยพวกอัมพฤกษ์พาตอ่ะ แก้ได้ดีมากถ้าเราไปแก้อัมพฤกษ์พาตนะ แนวเส้นกาลทารีเนี่ยเราต้อง เน้นเลยล่ะ แต่ตรงหัวไหล่ต้องระวังแค่นั้นเอง อ่ะมันเต้นตุ๊บๆตรงฝ่าเท้าละ เรามากด จุดนี้ <coughs> เราไม่ชิดง่ามนิ้วนะอันนี้ง่ามนิ้วใช่ไหม ห่างจากง่ามนิ้วขึ้นมาประมาณหนึ่งเซน กดจุดนี้ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มมันรู้สึกว่ามัน มีอะไรไหลอยู่ในมือนิ้วมือของเราละก็พอ แค่นี้ก็พออ่ะแค่นี้ก่อนด้านหน้า